เบิ่งดูค่ะ เห็ดผึ้งเตราะแตะ ใส่ละดอกน้อยๆอ่อนๆอยู่นี่ ผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานค่ะเห็ดผึ้งหวาน อุ้ยพุ่นน่ะดอกเห็ดเผิ้ง แสงมันย้อน แสงย้อนนะคะ แกงเห็ดผึ้งใส่ ผักขาสูตรลาวลาวบ้านเราเด้อ มาเด้อ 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 มาแซ่บนำกันเด้อ หลายคัก หลายคักเห็ดดอกน้อยๆจิลุจิลินี่ ไป ไปกินกัน